กราบสวัสดีครับพบกับผมช่อง พรีวิวเรียวเรียว วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับมือถือรุ่นใหม่ ล่าสุดนะครับ ตัว ของ vivo นะครับ วาย ยี่สิบเอ็ด ดี นะครับเป็นซีรีส์ใหม่ต้องบอกว่า สีเนี่ยมาพร้อมกับสีแดงเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับผม วี หกสิบ นะครับผม การออกแบบโมดูลกล้องนะครับจะเหมือนตัวรุ่นพี่ วี ห้าสิบ นะครับคล้ายๆกันจะมีในส่วนของตัวฐาน แล้วก็ตัวกล้องโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว รู Type C ลำโพงนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ อ่าแล้วก็ จะ มี body ขนาดนะครับนี่บางนะครับไม่หนามากแล้วแบตเตอรี่ให้มาถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมซึ่งให้มาเยอะมากๆกับการชาร์จหัวชาร์จนะครับสี่สิบสี่วัตต์นั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวสี่สิบสี่วัตต์เนี่ยหัวชาร์จของเขาจะมี ความปลอดภัยนะครับทั้งหมดยี่สิบเก้าชั้นเลยนะครับถ้าแบรนด์ทั่วไปอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ชั้นนะครับ อ่าแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าห้าล้านนะครับกล้องหลังห้าสิบล้านนะครับแล้วก็จะเปิดเป็นเลนส์เสริม ศูนย์จุดศูนย์แปด ผมไม่แน่ใจว่าเลนส์เสริมนี่ช่วยเรื่องอะไรนะ อ่าการทัชนะครับจอเป็นจอขนาด หกจุดหกแปด นิ้วนะครับผม refresh rate นะครับผม เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับสเปคนะครับอ่า ซี พี ยู ใช้เป็นในส่วนของตัว Unisoc นะครับผม ที เจ็ดสองสองห้า นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นแรมสี่ขยายแรมได้อีกสี่นะครับความจุก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับมีแรมหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับต้องดูว่าราคาที่เปิดตัวมาจะเท่าไรนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมาแทนตัว เอ่อ วาย สิบเก้า เอส นะทุกคนเพราะว่า มันเพิ่งออกตัวนั้นไปด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้ส่วนตัวไฟนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟแบบนี้เลยเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับออโรรานะครับ กระพริบเหมือนตัว วาย สิบเก้า เอส นั่นแหละแต่รูปทรงแล้วก็ body การออกแบบในการโค้งกระชับมือนะครับผมมองว่าเวลามันจับเนี่ยในเราจับเนี่ย พอดีมือมากเลยนะครับ อ่า ส่วนใครนะครับต้องการซื้อไปฝากนะครับเอ่อในส่วนของเด็กนะครับผู้ใหญ่ที่ต้องการมือถือแบตอืดๆนะครับเอาไว้เล่นโซเชียลนะครับ ไถฟีด TikTok นะครับอ่า หรือจะเอาไปดูในส่วนของตัว YouTube นะครับ อ่าก็สามารถ เอาตัวเนี้ยไปเล่นได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนในส่วนของตัว Wi-Fi ให้ดูนะ หากใครนะครับเข้าไปดูในส่วนของตัว YouTube นะครับเอาไปไถฟีดหรือว่าไปดูนะครับนี่เลย อย่างนี้เลยนะครับผม เอาไปเล่นดู YouTube ดูช็อตนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมสวยงามนะครับ ทัดดีนะครับ ในส่วนของตัว การทัดนะครับผมเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ จอเนี่ย เอช ดี พัทนะครับผม อ่า นี่เลยนะ ใครเอาไปดูพวก TikTok TikTok อย่างนี้ก็ได้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองไป TikTok ดู เขาเคลมว่าลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ ลำโพงคู่แล้วก็ในส่วนของความดังเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูลำโพงคู่หรือลำโพงเดี่ยว เป็นลำโพงคู่นะครับ เสียงจะออกมาตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ถือว่าเล่น เล่นทั่วไปได้สบายเลยนะครับ อ่า โอเคปึ๊บ นะครับ เก้าสิบเฮิร์ตซ์ มีอะไรบ้าง อ่า มีตัวในส่วนของตัวกันน้ำนะครับ กันฝุ่น ไอ พี หกแปด แล้วก็ หกเก้า นะครับ แถมยังส่วนของเทคโนโลยีของ เอ่อ vivo เข้ามาใหม่ ถ้าเราเข้ามาในเครื่องมือนะครับ นี่เลย iManager นะครับ แต่ที่ iManager นะครับ เขามีระบบระบายน้ำกับระบบขับฝุ่นตรงนี้นะ อ่า อันนี้ถ้ากดขับฝุ่นก็จะเป็นตัวนี้ อ่า แล้วเราก็กด มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ ส่วนการระบายน้ำ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปจุ่มน้ำ เพราะว่าเขามีโหมดถ่ายรูปใต้น้ำเนาะ อ่า กับเรทราคานี้นะ โหมด มีโหมดถ่ายรูปใต้น้ำ อืม ไม่ ผมบอกเลยเรทราคาเนี้ยไม่น่าจะเกิน ห้าพัน อ่ะ หรือ ห้าพัน นิดๆอ่ะ การระบายน้ำนี่เหมือนกันเลย นะครับ ถ้าใครมือถือแค่จุ่มน้ำต้องการระบายน้ำต้องการระบายฝุ่น ตัวนี้ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู อ่า ระบายน้ำตอนนี้ มันจะมีเสียง ได้ยินไหมเอ่ย มันจะมีเสียงที่กำลังทำการระบายน้ำออก เนี่ยครับ เราก็หยุดการขับออกได้ ถ้าคิดว่ามันเอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ ในส่วนของมือถือ รุ่นใหม่นะครับ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ดี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพนะ ว่า เอ๊ะ มันโอเคไหม กับกล้อง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์เสริมในสองตัว ศูนย์จุดศูนย์แปด ผมไม่แน่ใจว่าเสริมกับอะไรนะ อ่า ปั๊บ อ่า แล้วยกขึ้นมาถ่าย อ่า อันนี้ระยะคูณสองนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ เนี่ย เป็นจอ แอล ซี ดี ที่ vivo ทำมา ผมรู้สึกว่ามันทัดดีกว่ากว่า กว่ามากเลยกว่าตัวเก่านะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย อ่า เนี่ยครับ คือว่าสวยนะ อ่า แล้วก็นี่เลย เดี๋ยวลองดูกับมือถือผม อืม มีไฟแฟลช วิดีโอนะครับ อ่า อย่าเพิ่งไปวิดีโอสิ เรายังไม่ได้ดูของเราเลย ดูเลยครับ อืม ดูนิ้วผมเวลาแตะ ขยาย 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 อย่างเงี้ยครับ อ่า ถือว่าดีมากนะครับผม ในส่วนของตัวกล้องกับเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน ผมว่าเขาก็ยังเป็นคอนเซปต์ในส่วนของการถ่ายรูปสวยอยู่นะ vivo คือทำดีมากนะครับผม อ่า แล้วก็มาถึงในส่วนของตัววิดีโอ วิดีโอถ่ายได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ อ่า แล้วถ้าเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ล่ะ ปรับ frame rate ไม่ได้นะทุกคน frame rate ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ นี่เลยตามนี้เลย จะอยู่ที่ สามสิบ เฟรมหมดนะครับผม อ่า แต่ถ้าให้ใช้ก็เราก็ต้องใช้ Full เอช ดี อยู่แล้วแหละ แหม อ่า นี่คือการทดสอบ วาย ยี่สิบเอ็ด ดี กับวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ frame rate แน่นอน ใน rate นี้คงไม่ให้กันสั่นมา <laughs> ถ้าให้กันสั่นมานี่ก็พี่จะค่าโหดไป แค่กันน้ำถ่ายรูปใต้น้ำผมก็ว่าเยอะแถมแบตเตอรี่เยอะนะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้ว อ่า ตามราคานะวิดีโอ อืม พวกเราไม่วิดีโอมีให้ใช้ก็ดีแล้วนะครับสำหรับผมแต่ถ้าปกติครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ให้ Full เอช ดี เลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะ อ่า เล่นเกมให้ในช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะ เป็นเกม โมบ้า ห้า วี ห้า ผมเคยลองไปแล้วแหละ แต่ว่ามันปรับสูตรไว้ได้นะครับ ตัวนี้ ผมจะมาสรุปให้อันดับแรกนะครับ เอ่อ ซื้อเหมาะกับใคร เหมาะเป็นเครื่องสำรองได้ แล้วก็เหมาะในส่วนของตัว อ่า การที่เราซื้อฝากเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่สำหรับคนที่เริ่มใช้นะครับ แอปธนาคารไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ไถฟีดไถโซเชียลไม่มีปัญหานะครับ อ่า ลื่นไหลเลยนะครับ จุดเด่น อ่า ก็จะมีหนึ่งกล้องถ่ายภาพนะครับ ห้าสิบ ล้านนะครับ สองนะครับ ก็จะมาในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้มาถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับหัวชาร์จ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ สามนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัว ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า กันน้ำกันฝุ่นนั่นเอง ทนน้ำฝุ่นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของโหมดไล่น้ำแถมยังมีโหมดไล่ฝุ่นด้วยนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าที่ทำสองอย่างพร้อมกันเลย ทั้งไล่น้ำไล่ฝุ่น แต่ผมคิดว่า เราจะได้ใช้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ อ่า อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พรีวิวเรียวๆให้ผมด้วยนะครับ ออกแบบ body ได้สวยมากนะ อย่างไรก็จะฝากในส่วนของทดสอบเกมไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ มาถึงช่วงในส่วนของการทดสอบเกมนะครับผม อ่า เรามาเล่น โมบ้า ห้า วี ห้า นะครับผม
ท่านผู้อยู่
ตัวนี้
ร้าน
กับมือถือ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ดี นะครับ
ซื้อสินค้าครบเจ็ดชิ้นรับส่วนลด
ว่าดูลองดูว่า Unisoc นะครับ
บาทรับส่วนลด
T นะครับ เจ็ดสองสองห้า ตัวนี้เล่นได้อย่างดีแค่ไหนนะครับ
รู้สึกดีทุกวัน
อ่า
รับฟรีขอบคุณค่ะ
เรามาดูกันเลย ว่าเวลา เฮ้ย นี่ทัด โอเค ดูดิ ดูนิ้วผมทัด กับจอ แอล ซี ดี นะ จอ เอช ดี พัด ผมชอบข้างหลังเขามากเลยนะ เหมือนรุ่นพี่เขามากเลยอะสวย เหมือน วี หกสิบ อะสีแบบ ใช้เฉดเดียวกันเลย สดๆกันเลยทีเดียว กับการเล่นเกม ไป let's go
โลตัสลักษิณีสวัสดีค่ะโลตัสท่านอยู่สการ้อย
เสียง
ร้านพิซซ่าฮัทสองสองร้าน
เสียงเพิ่ม สี่ร้อย นี่ สี่ร้อย จริงๆ แต่มันจะดังไปนะ ผมขอลด
ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท
อ่า
หน้าพอร์ตทุกช่องทางโปรโมชั่นเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านพิซซ่าฮัทชั้นหนึ่งรู้สึกดีทุกวันที่โลตัสลักษิณีขอบคุณค่ะ
มาแล้ว เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร เคยตายไหม อืม
โลตัสลักษิณีสวัสดีค่ะ
เอามาเลย
ท่านอยู่สการ้อยสี่สิบห้า
ไหวหรือเปล่า โอเค
กับโปรเหลาดีเดย์
ไปต่อครับผม ไปต่อ ไปต่อ
เพียงคุณลูกค้าแสดงบัตรประชาชน
เรามีปืนไว้ทำลายแล้วก็ต้องทำลาย โอ้ย
เพียงซื้อบัตรส่งอาหาร
นี่มาแล้ว
มูลค่าหนึ่งร้อยบาทรับเพิ่มฟรียี่สิบบาท
ไปต่อครับ โอ้โห
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคม
โจมตีอย่างต่อเนื่อง อื้อหือ ไปอีกหนึ่ง
เพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หนังสือโลตัส
ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม
รู้สึกดีทุกวัน
ป้อม เร็ว ไป เออ ยิง โอ้โห มันมาเยอะเลย อืม เอ้ยมาเยอะเหรอมาเยอะเหรอ ไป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  เอาทีเดียวให้จบเลยครับผมโอ้โห
โลตัสราชบุรีสวัสดีค่ะโปรโมชั่น
อืมนี่ไงเป็นไงเล่าโหด
งานเมื่อรถ
อันติไปแล้ว
บ้านเติมใจเก่าพร้อม support งานความไหว
มา
ขายดีเด่นสามร้อยแปดการันตีและ
ไว้ปืนลั่น
โดยโลตัสแบรนดิ้งมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและสิทธิ์ง่ายๆผ่านโลตัส
มามา
เพียงแสดงบัตรประชาชน
มา มา
อายุหกสิบปีขึ้นไป
มา
โปรโมชั่นเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
เร็วเร็ว เร็ว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตัวใหญ่
ลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านโลตัสชั้นหนึ่ง
โอเค ป้อมใหญ่มาแล้ว จบได้เลยไหม ส่งได้เลยไหมเรียบร้อย
บูธ สี่ขอบคุณค่ะ
อ่า เป็นยังไงบ้างครับทุกคน กับการเล่นเกมในมือถือเรทคิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้าพัน หรือประมาณ ห้าพัน นะ กับสเปคที่ให้มาถือว่าโอ้โหโหดเยี่ยมมากในเรทราคานี้นะ เรื่องกันน้ำเอ่ยเรื่องการชาร์จเอ่ยเรื่องแบตเตอรี่เอ่ยนะครับผม แล้วก็มีระบบไล่น้ำด้วยนะครับเล่นเกมถือว่าสำหรับผมมันเล่นได้นะครับ เกมที่ไม่ไม่กราฟิกสูงๆเล่นเกมกราฟิกเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม หรือเล่นเกม MOBA หรือ อาร์ วี ก็น่าจะเล่นได้นะครับถ้าเกม MOBA เล่นได้แล้วนะอ่าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พรีวิวเรียวๆช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ